แฟนคลับแห่แซวทันทีหลังเห็นหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์โผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์ของมายด์ ณภศศิงานนี้ เอฟ ซี ลั่นรอเปิดตัวช่วงนี้เรียกได้ว่าแฟนคลับจับตามองหนักมากสำหรับความสัมพันธ์ของ สาวหมวยเซ็กซี่ดีกรีอดีตเน็ตไอดอลชื่อดังมายด์ ณภศศิหรือมายด์อุทัยทิพย์ กับหนุ่มเขาใหญ่กล้ามโตอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ที่ช่วงหลังๆมานี้ มักจะมีภาพที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไปในสถานที่เดียวกันอยู่บ่อยๆทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ อีกทั้งดูเหมือนความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะคืบอยู่เรื่อยๆ ทำเอาแฟนๆอดใจรอไม่ไหวแล้วว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะยอมเปิดตัวแบบเป็นทางการสักที มายด์ ณภศศิรีวิวดินเนอร์กับแฟนและก่อนหน้านี้ทางด้านมายด์ ณภศศิก็ได้ออกมาทำคลิปวิดีโอโพสต์ลงช่อง ติ๊กต็อก ส่วนตัว เป็นคอนเทนต์รีวิวดินเนอร์กับแฟนมื้อแรกที่ข้าวต้มแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอปากช่อง นครราชสีมา พร้อมระบุแคปชั่นว่าเซอร์ไพรส์จากแฟนดินเนอร์มื้อแรกฉลองปีใหม่ไปค่ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม้ณภศศิซึ่งในคลิปนี้จะเห็นเพียงสาวไม้ออกมาหน้ากล้องเพียงลำพัง เพราะแฟนคนดังกล่าวรับอาสาเป็นตากล้องนั่นเองโดยไม้ได้เล่าในคลิปปนนี้ว่าแฟนบอกว่า ให้เตรียมแชมเยมาจากบ้านแล้วจะไปดินเนอร์กันแต่จริงๆก็เปิดแชมเปญกินไปด้วย ชีวิตเดินเนอร์มื้อแรกหลังปีใหม่ของไมค์แม้จะไม่ได้เห็นหน้าของผู้ชายแต่แฟนคลับต่างก็แห่เดาว่าหนุ่มคนดังกล่าวจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก หนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ซึ่งทางด้านไมค์ก็ยังไม่ได้เฉลยว่าแฟนคนนี้คือใคร แต่เจ้าตัวเองก็ไม่ได้ปฏิเสธคอมเมนต์ของแฟนคลับเช่นกัน สงกรานต์โผล่เมนใต้โพสต์ของไมค์ล่าสุดทำเอาแฟนๆฟอนกว่าเดิมเมื่อมายด์ ณภศศิได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่เธอกำลังเล่นกับลูกสิงโตตัวน้อยเพื่อทำโปรโมทสวนสัตว์โบนันซ่าเอ็กโซติก พาร์คที่โบนันซ่าเขาใหญ่พร้อมกับแคปชั่นว่าแวะมาเล่นกับพวกผมได้นะครับพี่ๆโพสต์นี้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายรวมไปถึงนิกกี้ณฉัตรที่ได้คอมเมนต์ว่าน่ารักมากซึ่ง ไมค์ได้ตอบกลับไปว่าที่สุดขาพี่นิกกี้จองตัวไหนไว้คะห้าสิบห้าส่วนนิกกี้ก็ตอบว่า แล้วแต่ลูกพี่เลยพร้อมแท็กชื่อไอจีของหนุ่มสงกรานต์และทำเอาแฟนๆต่างฮือฮาเมื่อ สงกรานต์เข้ามาตอบกลับว่าย้ายมาอยู่เขาใหญ่เป็นเพื่อนกันเลยครับ งานนี้แฟนคลับไม่รอช้าเข้ามาแซวทันทีว่ารอรูปคู่ในไอจีนะคะ ใกล้เปิดตัวแล้วเวลาที่เหมาะสมคนที่ใช่ค่ะคุณไมค์แอนคุณสงกรานต์คู่ควรค่ะรักคู่นี้เป็นต้น